ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกมโอคามิกับน้องหมาป่าชิรานุยแล้วนะ หลังจากครั้งที่แล้วเจอ ผู้หยุดเวลาไปคุณผู้ชม ก็ นึกว่าจะได้สู้บอส แต่ก็ได้สู้บอสนะ แต่ก็ยังไม่ได้สู้บอสจริงๆมาคราวนี้ก็มาต่อกันเลย แต่คิดว่าน่าจะได้สู้บอสแล้ว แต่ตอนนี้อยากรู้ว่า อยากได้เนี้ยทำไงวะ มันไม่มีไฟแถวนี้ด้วย ใครน่ะ เฮ้ยนายมานี่ได้ไงฮะ หรือนายมาจากเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ศาลเจ้าวากูนี่ฮะ ถ้าใช่แล้วก็ นายเจอคำตอบแล้วล่ะ การต่อสู้ในสุดท้ายของการต่อสู้ทั้งหมด แล้วก็หนทางที่จะปักหลักซะที่นี่เลยฮะ แล้วก็มีธุรกิจ เยี่ยมไปเลย อ่ะ ดูซิมีอะไรมาขายมั้งไม่ได้ใช้แล้วอะ เฮ้ยคุณผู้ชมผมขอซื้อหน่อยนะ แบบว่ามีเงินเยอะแยะเลยอะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยแบบว่า พอถึงก็โยนยันใส่ตูมตูมตูมบอสตายหาไปเลย <laughs> น่าจะดีเดี๋ยว เฮ้ยแถวนี้ไม่มีไฟเลยเหรอ เฮ้ย อยากละลายตรงเนี้ยต้องทำไงวะ เดี๋ยวนะ กำลังส่องหาไฟอยู่ ไม่มีอ่ะ โอเคไปเหอะไปเหอะ อ้าว เจอไอ้นี่อีกละจำชื่อไม่ได้ <laughs> โอเค ทำไมนายมานี่ไวนักล่ะ ก็ปกตินี่ ฉันก็เหมือนกับเจ้าหมาป่าและก็เพื่อนตัวน้อยนี่ยังไงล่ะ ก็ท่านปังเคิลนะ ปรากฏตัวหลังจากที่นายไปแล้วก็บอกฉันให้มาช่วยอามาเตระสึ ดังนั้นน่ะเจ้าหมาป่านั่นก็มีการได้รับการดูแลแล้วนะ แล้วเราก็จะมาพูด ที่ คือเจ้าหมาป่านั้นจะได้รับการดูแลแล้วเราก็จะ พูดเรื่องนี้กันถูกต้องไหมล่ะ เจ้าหมาป่านั่นน่ะ รู้สึกว่าจะดูมีอาการดีขึ้นเลยนะ หลังจากที่ได้เจอกับท่านปังเคิลอ่ะ มันดูเหมือนกับว่า เจ้าหมาป่านั่นได้ฟื้นฟูด้วยอะไรสักอย่าง ฉันสัมผัสได้เลยนะว่า เขามี สายสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ กระดูกเหรอ บอน ไม่ อันนั้นมันโบน แล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ดังนั้นฉันก็เลย มาจากตรงนั้นแล้วก็มาถึงนี่แหละ ฉันว่าเราคุยกันพอแล้วนะ ฉันก็มาถึงนี่ถ้าเกิดนายอยู่ที่นี่แล้ว เจ้าปีศาจพวกนั้นน่ะ มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งข้างหน้านี้ใช่ไหมล่ะมันจะรู้สึก นายจะสู้เคียงข้างฉันใช่ไหม แน่นอน โอ้ จิตวิญญาณแห่งนภา ปัตตภีและท้องทะเล ขอมอบพลังเดี๋ยวแกอัสยูดีไว้มอบพลังแก่ท่านด้วย มาแล้วว่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกขึ้นมาเลยคุณผู้ชม เฮ้ยมันเจอไวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มาแล้ว แกไม่มีสแตนแล้วเพราะว่าเฟืองแกหลุดไปแล้วฉันจำได้ บอสคู่คุณผู้ชม และนี่แหละที่จะปีศาจทั้งคู่นี่มันอยู่นะ พวกมันพยายามจะหลบ จากสายตาพวกเรา อย่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ล่ะ และฉันก็ไม่คิดว่าพวกเราจะมีพลังพอในการ จะจัดการมันอีกครั้งหนึ่งนะ อะ จะให้มันหนีไปอีกครั้งนึงไง <laughs> จะไม่มีการ อะไรนะไม่มีความเขาเรียกอะไรอะ จะไม่มีการเจ็บช้ำอีกแล้วเกี่ยวกับจากไอ้หลังจาก ฉันได้ใช้ดาบฉันเดนเคนมารุนี่ หรือว่าดาบของฉันดีล่ะ มีพลังเหมือนกันว่ะคุณผู้ชม หมาป่าคู่ โรยไล2-2งวดนี้2-2วิ่งก่อนอะไรไม่รู้ล่ะวิ่งก่อน เฮ้ยถ้าเจอแบบนี้ให้ปาด อุ้ยเกือบ เดี๋ยวนะ อันนั้นทำอะไรเดี๋ยว ไข่มันต้องบานเว้ย เฮ้ย ไม่ฉันไม่ได้จะวาดพระอาทิตย์ โอ้ให้ตายเถอะ ไปวาดพระอาทิตย์ใส่มันจะอ๋อ เอ๊ะหรือไข่มันไม่ใช่บานแล้วอันนี้มันบานแน่ๆคุณผู้ชม ไอ้นั่นอะไร เฮ้ยนี่สายฟ้าเราได้จากนายเทลมาแล้ว ช็อตแม่งเลย อันนี้เหรอไฟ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  ระเบิดอย่างนี้ต้องเจอไฟเว้ย มาเด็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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบ แหมอันนี้ปาดกลับไป อันนี้ปาดกลับไป เอ้ย ไอ้ไข่นี่ทำไงอ่ะตัดเหรอ อ๋อตัดคุณผู้ชมเจอไข่ให้ตัด เดี๋ยว เอาละเอามาเจอสึ ยิงธนูใส่ปีศาจนั่นเลย ฉันจะช่วย โกงคันธนูให้ อ๋อ เฮ้ย ฟันมันได้ปะ อ้าว หวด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  หวด ชิบ ถอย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 กันถอยกัน เดี๋ยวอะไรวะ เฮ้ย นี่ โชะ ชืบเบ่งบาน เอ้ยโชะให้ ฟันอีกทีไปหัวทิ่มไปชัวพัวนี่คุณผู้ชมฟันโชะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาย ลืมไปว่าหมวดต่อสู้เราหม่งพุ่งไม่ได้นี่หว่า เอ้ย มีงี้ด้วยเหรอ เฮ้ยอันนี้มันมีระเบิด ไม่เอาจะเอาไฟ ชึบเรียบร้อย ชึบเรียบร้อยหลบ เอาทีละตัวทีละตัวเดียวผมว่า มาเด็มาเด็มาไข่นี่ตัด เฮ้ย เผื่อไปเผลอไม่ได้เลยนะเราอะ อามาเตรุสึ อย่าถอย อ๋อโอเคขอโทษ มันต้องกดค้างด้วยเหรอ อ๋อ ต้องกดค้างด้วยโอเค อ๋อเข้าใจแล้ว หวด ตัดเอาดิตัดเอาดิมาดิมันจะตายแล้วคุณผู้ชม มาว่ะมาว่ะ เดี๋ยวเฮ้ยไอ้นี่มันต้อง จงเบ่งบาน ใส่ฟ้าใส่ฟ้าใส่ฟ้าชึบเรียบร้อย ฮืดพัว ตัดเรียบร้อย หวดเฮ้ยตัด เรียบร้อยไปหนึ่งคุณผู้ชมไปหวันแล้วหนึ่ง มาแล้ว2 รุม 1ละงานเนี้ย เดี๋ยว เฮ้ยนายทำอะไรใจเย็น เดี๋ยว <laughs> ไอ้นิโกะมันจะไม่ค่อยช่วยอะไรเลยเนี่ย ระเบิดต้องใช้ไฟ โอเคมันเป็นหัวละ พัว ฟันโชกให้ หวด นี่ฟันอีกที ถอยก่อน มาเด เฮ้ย เกือบไม่ทัน เดี๋ยวโชะฮึบ เอากลับไป มาเลย อึ๊บอันนี้ก็เบ่งบาน เราในระดับเทพเจ้านะหยิบอะไรมาอีก มุกเดิมๆมันทำอะไรใช่ไม่ได้หรอกนะ ระเบิดนี้ก็ระเบิดไปดิมา ยิง เอ้ย ไม่โดน รู้แล้ว โช โอเค มันมีหลบเลย เฮ้ยคุณผู้ชมไหนๆก็ซื้อมาละซะหน่อย <laughs> ซะหน่อยเว้ย จัดไปเลยไซส์ L ตุ้ม <laughs> ครึ่งหลอดโคตรสะใจ วิถีคนรวยอะนะ เกือบตายอะ เฮ้ย ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกนะฮะ มาเลย อะไรวะทำอะไรวะชึบ เบ่งบาน ง่ายอยู่ตัวนี้ง่ายอยู่ อะไร ชึบระเบิดเหรอ เอาเฮ้ยกดผิด โชกให้ใกล้ๆยิงจ่อๆ ไอ้นี่มันต้องตัดก่อนดีกว่า ล่วงลงมา นี่แล้วก็ ฟันอีกทีโชกเฮ้ยโอ้โหมันไม่ยอมไป อีกเหลืออีกหน่อยนึงมันไม่ยอมไปหวัดว่าคุณผู้ชม เดี๋ยว ตอนนี้ อุ้ย เมื่อกี้มันโดนอะมันติดไอ้หุ่นเหลืองอะ จงเบ่งบานนะจ๊ะ โอเคได้อยู่ อ๋อได้รูปประคำเหรอ ขอวิ่งไปเก็บหน่อยนะ อุ้ย ไม่น่า <laughs> งกของเลยเดี๋ยว มีจิกมันมีจิกเหรอ มาเลยพวก แทงเข้าไปตัดเรียบร้อย เฮ้ยไวมากเลยอะพลาดนี้ใส่ท่านแน่เลย ล่วงละ โอ้โห ชนด้วยกัน นี่เรา มันตายแล้วคุณผู้ชมแล้วไงต่อ อ๋อพายุหิมะหายไปแล้ว เจ้าปีศาจทั้งคู่นั้นก็ได้หยุดการฟื้นคืนชีพ เหนือเอโซฟูจิ และพ่ายแพ้ต่อการทำลายดินแดนคามุย พวกมันได้มาลายและระเบิดกลายเป็นกลีบดอกขนาดเล็กต้องขอบคุณโอกิและอาเมเตรุสึ อย่างไรก็ตาม เจ้าเมฆก้อนใหญ่สีดำนั่น เจ้าเมฆก้อนใหญ่สีดำดุจความมืดนั้น ก็ได้ฉายปรากฏตัวอีกครั้ง ไบรท์ ก้าวหาง และ ปีศาจทั้งคู่เลคุและเนคุ จิตวิญญาณปีศาจนั่นได้เข้าสู่ก้อนเมฆนั่นอีกครั้งหนึ่ง และมันพุ่งตรงไปสู่ซากเรือแห่งยามาโตะที่ก้นทะเลสาบ โลชิ ซากเรือแห่งยามาโตะนี่แหละคือสิ่งที่รวบรวมความมืดมิดที่สุดในโลก เป็นคำพูดของท่านทัสเคิล ที่ดังก้องอยู่ในหัวใจของอามาเตระสึ การเสียสละทุกอย่าง และการ ยอมสูญเสีย ชื่อในความดี พวกมันดูไร้สาระใช่ไหมล่ะ ชิรานุย อามาเตระสึอายุถึง100ปี กล่าวขึ้น ในกับร่างกายที่เหนื่อยล้าและหอบ หลังจากการต่อสู้ อย่างไรก็ตาม เมื่อชิรานุย ได้เห็นแสง ที่เรืองรองของดาบของโอกิคุโทเนะ มันก็พยายามยิ้มด้วยริมฝีปากหมาป่าของมัน การเสียสละนั้นนำมาซึ่งแสงแห่งความหวังชิรานุยเป็นผู้ จุดประกายขึ้นและดันทุกๆอย่าง เขาให้ก่อเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และประตู แห่งอิชาคุก็เปิดขึ้นอีกครั้งเพื่อให้มันกลับบ้าน อามาเตระสึและอิชุนเมื่อเห็นดังนั้นก็เกิดนึกอะไรขึ้นได้ ชิรานุย กำลังหันหัวกลับไป เผชิญหน้ากับความอันตราย ในการต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง กับโอรุชิ หลังจากที่ช่วยนางงิ จาก ความตายจาก เส้นตายแบบ เสี่ยงการเสี่ยงตายอ่ะ การรัก การช่วยเหลือพวกเขาก็คือภารกิจชิรานุยจะต้องตายอย่าง วีรบุรุษ และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานแห่งโอโรชิ เหมือนอิชาคุที่ อยู่ด้านหลังของฉากนั่น ดวงตาอันกล้าวหาญได้มองกลับมา เพื่อที่จะเผชิญหน้ากับ การเตรียมตัวที่จะเผชิญหน้ากับหลุมศพก็คือแบบเตรียมตัวตายนั่นแหละถึงรู้ว่ามันจะตายนะ อ๋อคือ อ้าวคุณผู้ชมเราได้เศษ สุริยันใหม่แล้วว่ะ ปิ๊ง โอเค หอนคู่หอนคู่ เอาไงดี part นี้19 นาที <laughs> ทำเวลาไม่ดีเลย อ่ะ save สิ คืองี้คุณผู้ชมขอ save กัน อามาเตระสึและคนอื่นๆได้กลับมาสู่ตีนเขาอิโซฟูจิอีกครั้งหนึ่งขออธิบายก่อน คือ คือชิรานุยมันบาดเจ็บจากการช่วยโอกิใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นมันก็ปางตายแล้วเว้ย แล้วท่านพอนเคิลก็มาหามัน แล้วทีเนี้ยคือชิรานุยเมื่อ100ปีก่อนอ่ะจะต้องกลับไปตายใน100ปีก่อนเว้ยแสดงว่าชิรานุยเมื่อ100ปีก่อนไม่ได้ตายเพราะโอรุชิแต่ว่าตายเพราะมาสู้กับนิคุและเลคุแล้วมาปกป้องโอกิก็เลยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็กลับไปตายในภารกิจที่ช่วยนางหงิเมื่อ100ปีที่แล้ว ก็เลยเพื่อจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดประมาณนี้โอเค เมื่อพวกเขาเฮลิกะกำลังสวดอ้อนวอนอยู่ พายุก็ได้ สงบลง เช่นนั้นแล้วมันเหมือนกับงานเฉลิมฉลองกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ภูเขาไฟทั้งคู่ของอิโซฟูจิ ก็ ปะทุขึ้นครั้งใหญ่ ชาวบ้านได้รู้สึกถึงความอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งบนผิวหนังและน้ำตาแห่งความสุข อย่างไรก็ตามโอกิก็ยัง คงนั่งอย่างอดทนแล้วก็ทำตัวอย่างเงียบๆ หลังจากการปัดเป่าไอ้เจ้าปีศาจทั้งสองตัวแล้ว ทุกสิ่งก็ผ่านพ้นไป นำดาบและคำสาปเหรอ ที่หนักหนาแบกรับไว้ในหัวใจ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยอำนวยความสะดวก เกี่ยวกับภาระอันหนักอึ้งนี้ได้ก็คือซามิเคิล ผู้เป็นหัวหน้าเผ่าผู้เรียก เดี๋ยว ผู้ช่วยดูแลเคมุ ที่ศาลเจ้าได้เดินออกมาด้านหน้า ความเงียบงันได้เกิดขึ้น เขาได้ กล่าวถึงโอกิผู้เสียสละ ดวงตาอันกล้าหาญ และมั่นคง โอกิได้ปลดปล่อยจากแรงกดดันทั้งมวล แล้วก็ส่งมือยื่นขึ้นไป และเมื่อทั้งสองจับมือกัน เว็บเคียก็ได้กำเนิดขึ้นอีกครั้งใน หมู่บ้าน แล้วก็แข็งแรงกว่าที่เคยเป็นมา แข็งแรงกว่าที่จะตกลงไปเป็นเหยื่อของความมืดอีกครั้ง สำหรับคูโทเนะ ไอ้ดาบที่กำจัดเจ้าปีศาจทั้งคู่ พวกมันได้กลับ ไปสู่แท่นบูชาอีกครั้งด้วยมือของโอกิเอง มันยังคงเปล่งปลั่ง และจะไม่มีความชั่วใดๆทำลายมันได้ พลังแห่งคุโทเนะนั้นยิ่งใหญ่สามารถทำลายความชั่วทั้งมวลได้ แต่ในขณะนั้นเอง ก็มีแสงบางอย่างจากคูโทเนะ ฉายแสงไปสู่ทะเลสาบที่แข็ง ทะเลสาบน้ำแข็งเลาชิ อย่างไรก็ตามไม่เคยมีใครเห็นสัญญาณนี้มาก่อน แล้วรอยร้าวก็กำเนิดขึ้น บนพื้นผิว ตำนานแห่งเรือเหล็กยามาโตะ ที่กล่าวว่ามันตกลงมาจากสวรรค์นั้น และทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์เลาชิ ที่ถูกเรียกว่าบ้านได้กำเนิดขึ้นอีกครั้ง และตำนานจะเป็นมากกว่านั้นในตอนนี้ ที่จะกล่าวถึง อ๋อ เอาว่ะคุณผู้ชมทะเลสาบละลายว่ะแตกแล้วว่ะ นี่จินตนาการว่าเรือมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะเนี่ย <laughs> แม่งมาเป็นมนุษย์ต่างดาวเลยอะ สวัสดีชาวโลกเรามาอย่างเป็นมิตร เฮ้ยมีวาร์ปมา อะไรอะ สะพานสายรุ้ง โอ้คุณผู้ชมขอ save ก่อน เฮ้ยคุณผู้ชมเนี่ย ถึงเราอาจจะสู้มอสไวไปหน่อยแต่ว่าเวลาตอนนี้กำลังดีเลยนะครึ่งชั่วโมงไม่ยาวไปด้วย ก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับโอคามิ part นี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงอะนะจริงๆก็ไม่สั้นหรอกแต่ถ้าเกิดเทียบกับ part อื่นมันก็สั้นนั่นแหละ หลังจากเราฆ่าเจ้าปีศาจคู่นี้ได้ โอกิก็เอาดาบคูโทเนะมาปักไว้แต่เป็นคูโทเนะเวอร์ชันที่แบบมีแสงวิบๆอ่ะ แล้วกลายเป็นว่ามันไป ทลายผนึกของเรือยามาโตะแล้วตอนนี้เรือยามาโตะก็เปิดสะพานใส่ลุงให้ผมแล้วด้วยแล้วเพลงแม่งโคตรน่าสู้กับบอสเลย ก็ถ้าใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โอคามิและน้องหมาป่าชิรานุยก็ต้องไปแล้วสวัสดีครับเดี๋ยว part หน้าเราไปดูในเรือกันนะว่ามีอะไรบ้าง